สวัสดีครับพี่กรณ์
โอ้ สวัสดีครับ แหม ในวันนี้เปิดกล้องได้เจอหน้าเจอตา โอ้โฮหน้าตาหล่อเหลาเอาเรื่อง
สบายสบาย
หน้าตาหล่อเหลาเอาเรื่อง
ขอบคุณครับ
นะครับ อา สวัสดีครับช่างเอ๊กซ์ เป็นยังไงบ้าง?
อ่ากว่ากว่าจะได้คุยกันเนาะ
โอ้
<laughs> นาน
สองสัปดาห์นะ
แบบว่าอาทิตย์ อาทิตย์ก่อนผมก็ไปเดินป่าพี่ก็เลยไม่ได้คุยใช่กลัวสัญญาณมันไม่ดี
ครับ ไปเดินป่า หมายถึงว่าไปเที่ยวหรือยังไง?
อ่าไปเหมือนพักผ่อนพี่ทำงานเป็นเดือนอย่างเงี้ยแล้วก็พักผ่อนสี่วันก็คือผมก็จะ
ครับ
day off ไปคนเดียว
คนเดียว
ใช่
โทษทีมันเป็นป่าแบบไหน?
ก็จะมีแบบมีมีแบบว่ามีเพื่อนมีอะไรไปด้วยในบางครั้งอะไรเงี้ยครับก็เป็นแบบ เดินเที่ยวดอยอะไรเงี้ยครับก็คือเราก็สมัครไปกับทางอุทยานแล้วเราก็เดินขึ้นไปมีเจ้าหน้าที่หน้าหลัง
อ๋อ
ใช่
อ้อ ๆ คล้าย ๆ เหมือนซื้อกรุ๊ปทัวร์ถูกไหม?
ประมาณนั้นพี่แต่ว่าส่วนมากจะเดินคนเดียวเพราะว่าเป็นคนที่ชอบชอบเดินช้าชอบเดินช้าๆถ่ายนู่นถ่ายนี่อะไรเงี้ยเต็มไปหมด
อ๋อ อ๋อ เหรอ
ใช่ครับ
เออ
ถ่ายวิวถ่ายอะไร
แล้วแล้วได้ไปเจออะไรบ้างไหม?
มีพี่มีมีเดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อุ๊ย
แล้วแล้วคือไม่คิดว่าจะเจอเหมือนกันคือ
เหรอ? จริงเหรอ?
คือผีในเมืองเนี่ย ผมบอกก่อนว่าผีในเมืองเนี่ยผมไม่กลัว
เออ
แต่ผีในป่าเนี่ยผมโคตรกลัวเลย
โอ๊ย เอาแล้วเอาแล้ว
<laughs> จริงๆเป็นเป็นเป็นแบบเป็นสิ่งที่ไม่อยากเจอจริงๆแต่ว่ามันก็ดันแบบบังเอิญได้เจออะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง
เหรอครับ?
ใช่
ได้ครับ ๆ อา แล้ววันนี้นะครับ ช่างเอ๊กซ์จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ที่ยังค้างคากันอยู่
ใช่ครับพี่
เรื่องในคืนนั้น
ใช่ ก็คือ
เอาละครับ
วันนั้นที่ผมไปทำกิจกรรมพิสูจน์เรื่องวิญญาณกับทางช่องพี่หมูโกสลักเนาะ
อืม
<coughs> ก็ ตอนแรกอ่ะคือเขาก็ประกาศมาว่าในในในกลุ่มในกลุ่มของเขาอ่ะเขาก็ประกาศมาว่าแบบเออเดี๋ยวเราจะไป พิสูจน์เรื่องนี้อะไรกันที่ที่นี้ที่นี้อะไรเงี้ยแต่ไม่บอกว่าที่ไหนเพราะว่าป้องกันไม่ให้แบบมันวุ่นวายอะไรเงี้ยเนาะ
เออ ครับ
ผมก็แบบหลังไมค์ไปว่าเฮ้ยพี่ผมไปด้วยกรุงเทพถ้ากรุงเทพผมไปด้วย
อา
ผมก็รีบเคลียร์งานอะไรเลยแล้วก็สมัครไปกับแกกับพวกพี่ๆเขา
ครับ
ก็วันนั้นน้องยักษ์เขาก็มารู้แล้วเขาก็ไปด้วยไปด้วยกันเลย ก็ไปที่จุดนัดหมายก็คือบ้านพี่แชมป์เนาะแล้วก็เดินทางไปที่สถานที่
อืม
ที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน
ครับ
<coughs> ก็เริ่มต้นก็คือ ตอนเช้าของวันนั้นอ่ะผมก็อยู่กับตัวเองให้มากที่สุดทำสมาธิเพราะมันเป็นครั้งแรกเราไม่รู้ว่าเราจะต้องเจออะไรบ้าง ผมก็ด้วยความที่ผมเพิ่งได้ยันจากกิจกรรมของพี่มาคือยันโสรส
เออ ครับ
แน่นอนว่านี่อยู่อยู่ตรงนี้ ห้อยไว้
ไหน ไหน
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ผมย้อนห้อยไว้นี้
อ๋อๆ ๆ โอเค อ๋อ อันนั้นไม่ออก
นี่
ไม่เอาออกจากซองนะ
ใช่คือผมก็เปิดยันเต็มที่เลย
อืม
แล้วก็เหรียญครุฑผมจะมีเหรียญครุฑอีกอันหนึ่งก็คือผมจะใช้เดินป่าตลอด
ครับ
อันนี้คือเหรียญครุฑที่พี่พี่ที่รู้จักคนหนึ่งเขาให้มา
โอ้โฮ
ใช่พี่พี่ที่รู้จักกันจากในเกมออนไลน์อะไรเงี้ยเขาเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับ อยู่ในป่าต้องเข้าป่าไปนอนห้างอะไรเงี้ยแกก็จะให้ลูกน้องคนละเหรียญผมก็เลยแบบวันเกิดผมพอดีผมก็ขอแกมาด้วยอะไรเงี้ยผมก็จะเอาสองสิ่งเนี้ยไปด้วย
ครับ
เพื่อ ลองของ ของตัวเองว่ามันจริงไหม ผมก็หลังไมค์ไปหาพี่จอนด้วยว่าแบบพี่จอนครับขอคาถา ของยันอันนี้หน่อย
อืม
ผมก็วันนั้นผมก็อาบน้ำเตรียมตัวปุ๊บสวดมนต์ เต็มที่เลย อัดเต็มที่ปุ๊บไปถึงที่กิจกรรม ก็หนึ่งก็คือเราก็ survey ฝึกใช้เครื่องมืออันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยก็ไปถึงจุดที่หนึ่งที่ที่พี่หมูเขาจะสอนใช้ Spirit Box กับเครื่องเครื่องตรวจพลังงาน
อืม
ก็ทีเนี้ยพี่หมูเขาก็สอนว่าเออเนี่ย Spirit Box เขาใช้อย่างนี้นะนี่นี่นี่กดเสร็จแล้วก็อ่ะอันนี้เป็นเครื่องตรวจพลังงานเอาเอ็กลองจี้ดูอ่ะก็จี้จี้จี้ทุกอย่างเป็นสีเขียวหมดสีเขียวคือเลเวลหนึ่งไม่มี ถ้าขึ้นสีส้ม เป็นเลเวลสองก็คืออยู่ไกลหน่อยๆแต่ว่าก็มีมีแบบปะปายอะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นสีแดงก็คือเลเวลสามก็คืออยู่ใกล้มาก
เออ ครับ
โอเค
โอ้โฮ
ก็คือผมก็เอาไปจี้ที่ต้นแม่ยางใหญ่ จี้จี้จี้ไปไม่มีพี่บนล่างซ้ายขวารูปป้งรูปปั้นอะไรเงี้ยไม่มีผมก็อ่ะชิลละวันนี้ไม่โดนแน่นอน
ครับ
ตรงเนี้ยน่าจะเบาสุดอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บเราก็ไปสำรวจจุดที่สองก็คือคอนโดของน้องยักษ์ที่น้องยักษ์ไปเล่าเรื่องผีให้ผีฟัง
เออๆ
ใช่ไหมก็
ๆ ๆ
คือทุกอย่างมันปกติดูปลอดโปร่งไปหมดพี่มันคือวัดพี่ มันปลอดโปร่งมากไม่คิดว่าจะเจออะไรเลย เสร็จปุ๊บไปที่จุดที่สามเป็น stage ที่มันเป็น stage พิเศษของที่พี่เขาบอกทีมงานเขาบอก
อืม
เขาก็หนึ่งสองสามเปิดโกดังขึ้นมาปุ๊บผม feel แรกที่รู้สึกเลยนะพี่ที่เนี่ยแม่งอันตรายมาก คือสัญชาตญาณใช่สัญชาตญาณมันบอกเลยว่าที่นี่มันไม่ไม่ควรเล่น
อาตัด เรารู้สึกอย่างงั้นเลยเหรอ?
มันอันอันตรายใช่รู้สึกอย่างนั้นเลยพี่อันตรายแบบ ผมรู้สึกว่าเนี่ยเนี่ย ห้ามล้ำเส้นเด็ดขาด
อื้อฮือ
คือแล้วก็แล้วก็แบบพยายามพยายามคุมสติตัวเองพี่ สักพักหนึ่งก็เขาก็อธิบายว่ามีอะไรในนี้บ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บน้องยักษ์เขาก็แบบพูดขึ้นมาว่าเออเนี่ยเนี่ยออกมาเถอะอะไรเงี้ยเขา เดี๋ยวเขาจะเล่นเราแล้วอะไรประมาณเนี้ยที่น้องยักษ์เล่าเนาะ
อืม
ระหว่างนั้นนะพี่ ตั้งแต่วินาทีที่เปิดโกดังอะตอน survey นะ มันจะมีกลิ่นกลิ่นหนึ่งอะติดจมูกผมตลอดเวลาเลย ก็คือกลิ่นมูลสุนัข อันเนี้ย
อ่ะ อาจจะเป็นไปได้ใช่ไหมหรือยังไง
อาจจะเป็นไปได้พี่แต่พี่อย่าลืมว่าโกดังมันถูกปิดคล้องกุญแจไว้ตลอดเวลา
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเพื่อนๆที่ฟังกันอยู่นะคล้ายๆคล้ายๆเข้าไปในในห้องสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวๆนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วมีประตูเหล็กอ่ะใหญ่ๆนะปิดเอาไว้แล้วล็อกประตูแล้วก็มีโกดังแบบเรียงกันเป็นเป็นห้องแถวเลยประประมาณสองชั้น
เรียงใช่ ซ้ายขวา
ตุ๊บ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 ลงไปถึงสุดทางก็มีประตูปิดอีกทีนึงซึ่ง
ใช่
พี่เอ็กซ์ของเราเนี่ยก็บอกว่ายากมากพี่ที่จะมีสุนงสุนัขเข้าไปถูกไหมแทบเป็นไปไม่ได้เลย
ช่องใต้ประตูช่องใต้ประตูมีแค่นี้
โอ้โหนั่นเป็นไปไม่ได้เลยที่จะรอดถูกปะ
<laughs> ต้องต้องเป็นน้องแบบเพิ่งคลอดจริงๆอ่ะถึงจะเข้าไปได้ ใช่
มันก็คือ confirm อย่างหนึ่งว่ามันไม่น่าจะมีสุนัขแต่ว่ามันมีกลิ่นมูลของเขาอยู่อ่ะต่อต่อเออเออ
ใช่ครับ ใช่ ทีนี้เราก็เราก็เดินกลับมาผมก็แบบแซวน้องยักษ์ แซวแบบแม้ยักษ์แค่เนี้ยกลัวจนอึแตกเลยเหรออะไรเงี้ยกลิ่นมันติดจมูกยาวเลยนะอะไรเงี้ยแล้วทุกคนก็บอกว่าเออเออได้กลิ่นเหมือนกัน
เอา
ใช่ได้กินเหมือนกันเอออ้าวเสร็จเราก็เดินมาที่ center ผมก็พยายามนั่งนั่งนั่งอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดตอนเนี้ยผมเริ่มรู้สึกแปลก ผมเป็นคนที่ไม่มีโรคประจำตัวไม่มีอะไรเลยคือแบบตรวจสุขภาพคือปกติทุกอย่าง วันนั้นอะอยู่ดีๆพี่ขมับผมอะมันรู้สึกเหมือนมันมันถูกบีบบีบแบบบีบอยู่ตลอดเวลาเลยพี่หลังจากที่ดูโกดัง
อืม
แล้วก็มีอาการที่แบบว่าจะอาเจียน
เฮ้ย
อาการเนี้ยตอนแรกอ่ะผมมองว่ามันอาจจะไม่แปลกอะไรแต่ว่า มันมีกิจกรรมครั้งที่สองซึ่งผมเป็นเหมือนกันเดี๋ยวผมจะมาเล่าทีหลัง
ครับ
ก็คือผมมีอาการโดนบีบเหมือนโดนบีบขมับอยู่ตลอดเวลาแล้วหัวมันตึบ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 ผมก็ก็แจ้งพี่หมูอะไรเงี้ยแจ้งแจ้งไปว่าเออเนี่ยผมรู้สึกแบบ จะอุจะอ้วกแล้ว เดี๋ยวผมก็มองลู่ทางว่าผมจะวิ่งไปอ้วกตรงไหนได้บ้างอะไรเงี้ยสุดท้ายก็คือแบบพยายามรวบรวมสติแล้วก็มันก็เบาลงแล้วมันก็หายไปพี่
ครับ
ใช่เสร็จปุ๊บอ่ะโอเคเราก็มานั่งรอกันจนถึงช่วงทำกิจกรรมก็คือช่วงไลฟ์เปิดไลฟ์ ก็คือผมก็ต้องไปที่ต้นแม่ยางใหญ่ใช่ไหมครับ ก็เตรียมเครื่องมือไปผมก็เดินไลฟ์ไปเรื่อยๆปึ๊บปึ๊บไปถึงตรงแม่ยางใหญ่
อืม
ก็เอา spirit box ออกมาคุย ก็มีแบบ มันมีเสียงมากมายก่ายกองเลยพี่แต่ว่า มันมีคำถามที่ผมถามว่าตรงเนี้ยมีใครอยู่ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย เสียงมันตอบกลับมาว่าหวัดดีจ้ะ
ฮะ
ใช่มันเป็นเสียงแบบหวัดดีจ้ะ
เฮ้ย
ผม
เฮ้ย
ผมมาได้ยินในวิดีโอทีหลังพี่แต่ว่าที่ผมได้ยินอ่ะคือเสียงที่สอง มันเป็นเสียงที่แบบอืม
อืม
ใช่เป็นเสียงเสียงแรกไอ้หวัดดีจ้ะเนี่ยเป็นเสียงผู้ชายพี่เสียงที่สองเนี่ยเป็นเสียงของผู้หญิง
อืม
อ่าแล้วตรงนั้นอ่ะมันเป็นเหมือนเหมือนชุดนางรำอะไรอย่างเงี้ยเขามาแขวนแขวนไว้แล้วก็มีผ้าสามสีพันแล้วก็มีรูปปั้นเอ่อ ใช่เป็นรูปปั้นพระพุทธรูปอะไรประมาณเนี้ยวางเต็มไปหมดเลย
ครับ
ทีนี้ปุ๊บอ่าเราก็คุยไปกันไปได้สักพักหนึ่ง ก็ถึงช่วงที่จะต้องเอาเครื่องวัดพลังพลังงานออกมาใช้เนาะ ผมก็แบบเออ ตอนมามันไม่มีตอนนี้มันก็ต้องไม่มีแหละ เพราะเราเราเป็นคนไม่เชื่ออย่าลืมว่าผมเป็นคนไม่กลัว
อืม
เอาก็จี้จี้จี้ไปอ่ะสบายใจเลยไม่มีจริงพี่มันไม่มี
อา
ทีนี้ปุ๊บผมก็ไล่ลึกลงไปเลยคราวเนี้ยไล่ตามกำแพงจี้ไปตามเสา เสาที่หนึ่งปุ๊บขึ้นไปจนถึงรูปปั้นช้างพี่ มันเป็นสีส้ม
คือไอ้เครื่องเนี้ย คือว่ามัน จ มันก็คือถ้าไม่มีมันก็จะไม่ขึ้นอะไรเลยถูกไหม?
ใช่ใช่ครับ ก็คือเหมือนกับว่ามันเป็นมันเป็นแบบถ้ามีพลังงานอะไรสักอย่างอ่ะมันจะขึ้นเป็นสีส้มสีแดง ซึ่งอันเนี้ยอยู่ดีๆมันขึ้นพี่ตรงจุดจุดเดิมที่ผมจี้นะ
เออ
มันขึ้นสีส้ม
ครับ
ขึ้นสีส้มสลับเขียวส้มสลับเขียวส้มสลับเขียวอยู่เงี้ยเหมือนมันเบามาก เสร็จปุ๊บผมก็พยายามหาพยายามหาจนสุดท้ายแล้วอ่ะพี่พี่ที่แบบว่าอยู่ในไลฟ์ด้วยกันก็คือแบบพวกคอมเมนต์
อืม
เขาก็บอกว่าให้เอาจี้เข้าไปข้างในพี่
เข้าไปในไหน?
เข้าไปข้างในซี่กง ก็คือเข้าไปในภายในตัววัด
อ๋อ
อ่าใช่ ผมลืมเล่าไปคือก่อนหน้านั้นอ่ะก่อนที่จะเริ่มเริ่มกิจกรรมอ่ะคือพี่ๆเขาก็จะไปไหว้ยายกะลาตากะลี ที่ที่ตรงตรงจุดข้างใน
อืม อืม
เขาก็เดินไปไหว้กันแล้วผมกับยักษ์อ่ะ ไปสองคนสุดท้ายก็คือให้ต้องเฝ้าของต้องมีคนเฝ้าของ
ครับ
เสร็จปุ๊บอ่าเราก็สลับสลับกันเข้าไปปุ๊บแล้วก็เข้าไปไหว้ยักษ์ก็แบบว่าคือตอนแรกอะยักษ์เขาพูดเลยแบบเนี่ยเดี๋ยวจะแย่งเครื่องเส้นเดี๋ยวเดี๋ยวจะแย่งเครื่องเส้น แย่งกินเลยเนี่ยเดี๋ยวไหว้เสร็จปุ๊บแย่งกินเลยสรุปยักษ์ไม่กล้าใช่ยักษ์ไม่กล้าเสร็จปุ๊บ
งั้นเลย
ผมก็แบบอ่าผมก็พูดในใจแหละว่าแบบเออวันนี้ทำกิจกรรมก็ขอให้มันราบรื่นถ้ามีอะไรก็ขอให้แบบช่วยคุ้มครองด้วยไม่ให้ไม่ให้เกิดอันตราย ก็คือถ้าเบาๆอ่ะได้อะไรเงี้ยไม่เป็นไรหรอก น้องยักษ์เขาก็แบบว่าดูแลผมด้วยนะอะไรเงี้ยปกป้องคุ้มครองพวกผมด้วยอะไรเงี้ยอ่าเสร็จปุ๊บตัดตัดมาที่เหตุการณ์เดิม
อืม
ก็คือเขาให้จี้เข้าไปที่ในที่ซี่กงเพราะว่ามันมีคนในไลฟ์อะบอกว่าเขาเห็นหน้าคนพี่ อยู่หลังดูหลังภายภายในตัววัดนั้น ผมก็เอาเครื่องอ่ะ ยื่นเข้าไปพี่มันเป็นสีส้มจริงๆขนลุก
อืม
มันเป็นสีส้มจริงๆพี่ ผมก็แบบ ตื่นตาตื่นใจมากก็แบบเฮ้ยพี่มันมันเป็นสีส้มอะไรเงี้ยพูดในไลฟ์อะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบมันก็เป็นส้มเขียวส้มเขียวแต่ทีเนี้ยเขาก็บอกว่าให้เลื่อนไปทีละซี่เลื่อนไปเอาแล้วก็เลื่อนไปเลื่อนไป จนกระทั่งไปอยู่ตรงจุดหนึ่งอ่ะ มันเป็นสีส้มตลอดเลย
ครับ
ครับเสร็จปุ๊บอ่ะโอเคเรารู้แล้วแต่ตอนนั้นอ่ะผมรู้สึกเลยว่าตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่เราไหว้ยายกะลาตากะลี
สีส้มคือตอนนี้คือยังไม่ถึงกับแรงถูกไหม
ไม่แรงพี่ไกลๆ
โอเคโอเค โอเค
ใช่เป็นพลังงานไกลๆออกมา
อ๋อคือยังอยู่ไกลๆอยู่ยังไม่เข้าใกล้เออเออโอ้ยครับครับ
ใช่ใช่ใช่ก็คือไม่อันตรายเสร็จปุ๊บอ่ะเราก็เอาออกมาอ่ะทีนี้ก็จี้ที่ต้นไม้ ต้นไม้มันก็ไม่มีใช่ไหมอย่างที่บอก ผมก็จี้ไปเรื่อยๆจี้ไปเรื่อยๆเป็นสีส้มอีกแล้วพี่เป็นสีส้มเฉยเลย
จากไม่มี
จากไม่มีใช่อยู่ดีๆก็เป็นสีส้มอะไรเงี้ย
เออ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 
ผมก็ก็พยายามหาคำตอบอยู่สักพักแหละว่าแบบเอ้ยมันจะเจอไหมจะเห็นไหมอะไรเงี้ยส่องไฟดูบ้าง
ครับ
สรุปก็ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็คือเราก็ก็รู้ว่าตรงเนี้ยมีพลังงาน อยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับเสร็จแล้วก็จบภารกิจของผมเรียบร้อยกลับมาที่ center ต่อไปเป็นของน้องยักษ์เนาะน้องยักษ์ก็ไปนั่งเล่าเรื่องผี
อืม
ก็คือในระหว่างที่น้องยักษ์กำลังกำลัง กำลังรอที่จะเข้าไลฟ์พี่กรณ์เนี่ย ก็จะมีแบบ หลาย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 เหตุการณ์ที่น้องยักษ์เขาเล่ามาจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ ต้องเดินไปหายักษ์เพราะว่าน้องยักษ์บอกว่าเขาปวดหลัง
อืม
เขาแบบเริ่มรู้สึกว่าเขาปวดหลังแบบว่าเหมือนโดนนั่งทับหรืออะไรสักอย่างอะพี่ ผมก็เลยไอ้ยักษ์ลองเอากระเป๋าที่ผมใส่ยันโซโรสกับเหรียญครุฑอะ เอาไปห้อย
ครับ
พอมันเอาไปห้อยปุ๊บมันบอกว่ามันหายพี่
โอ้ ใช้ได้งั้นเลยเหรอ
ใช่ผมงงมากก็แบบ ของจริงเหรอวะอะไรเงี้ยผมก็คิดในใจ
เออ
แต่สิ่งที่ผมได้กลับมาพี่ ขนผมมันลุกทั้งตัวเลยพี่ขนลุกอีกแล้วขนผมมันลุกทั้งตัวแล้วมันเริ่มรู้สึกหนาวเหน็บ คือแบบ
ครับ
รู้สึกรู้สึกแปลกๆใช่รู้สึกแบบเป็นคำที่รู้สึกที่แบบ มันเย็นมันขนลุกตลอดเวลา ผมก็เดินเดินกลับไปที่ center พี่ทุกครั้งที่เดินกลับไปที่ center ผมจะถูก ถูกเรียก ด้วยอะไรบางอย่างอะพี่ให้มองไปทางที่เราไหว้ ยายกะลาตากะลีตลอด
ครับ
พอมองไปมันไม่มีคนพี่มันไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยแต่ผมรู้สึกว่า ถูกมองอยู่ ทุกครั้งที่ผมเดินเดินผ่านสามแยกเนี้ยผมจะต้องมองแล้วก็ส่องไฟไปไม่รู้ไม่มีเหตุผลอะไรทั้งสิ้น
อุ้ย
ก็คือผมจะรู้สึกว่าแบบผมโดนเรียกโดนเรียกแต่ว่ามันไม่ได้เรียกแบบว่าเป็นเสียงอะไรเงี้ย
ครับ เออ
ผมก็โอเคกลับมาที่ center แล้วก็แบบเล่าให้ฟังว่าเนี่ยตั้งแต่ให้กระเป๋าน้องยักษ์ไปผมอะขนลุกตลอดเวลาเลยคือแบบ ไม่รู้เป็นอะไรขนลุก แล้วสักพักก็เริ่มเริ่มปวดเอวอะไรเงี้ย ใช่เสร็จปุ๊บก็ถึงช่วงกิจกรรมผมก็เอากระเป๋าคืนพอผมใส่คืนปุ๊บหาย หายเลย งงมากคืองงมากคือเหมือนมันเหมือนกับเราถอดชุดเกราะออกแล้วอยู่ดีเราก็ใส่ชุดเกราะแล้วเราก็มั่นใจเหมือนเดิมใช่คือมันงงมาก
อืม สวมใหม่
ทีนี้อ่าน้องยักษ์เขาก็ทำภารกิจของเขาเสร็จ เห็นนู่นเห็นนี่ผมก็ช่วยทีมงานเวลาเข้าชาร์จน้องยักษ์อะไรอย่างเงี้ย ก็เสร็จปุ๊บก็เป็นช่วงช่วงที่ ที่อ่า ที่กำลังกำลังจะหยุดไลฟ์ของพี่กรณ์ เป็นช่วงที่เดินไปสำรวจข้างในที่ที่ยักษ์มันบอกว่าเห็นคนอะไรเงี้ยผมก็เดินเข้าไปส่องไฟไปที่ประตูโกดังพี่มันถูกเปิดออกเท่านี้
อือๆ
จำได้ใช่ไหม
จำได้อยู่ จำได้อยู่
ใช่ผมยืนเอ๋ออยู่แป๊บนึงอ่ะแล้วก็แบบ
ทำ ทำไมอะ?
รอไม่ทักดีกว่ารอพี่แชมป์ดีกว่า แล้วก็ได้พี่แชมป์พี่หมูเขาก็ค่อยๆเดินมาเดินมาเพราะเพราะตอนนั้นผมยังไม่รู้สึกอะไรคือผมก็แบบ
เออ ๆ ๆ ๆ
นิ่งไว้ก่อนอะไรเงี้ยคือสงบสติเอาไว้ก่อนเพราะถ้าผมรู้สึกว่า ผมตามที่ผมเข้าใจนะ พวกเนี้ยเขาจะเล่นเสียงกับเราก่อน ให้เราเริ่มกลัวพอเราเริ่มกลัวจิตเราตก
อืม ครับ
พอจิตเราตกจิตเราอ่อนเนี่ยเขาก็จะเล่นเราได้เหมือนเหมือนที่น้องยักษ์โดนหนักมากน้องน้องยักษ์โดนตลอดเวลาอะไรเงี้ย
เออ
เสร็จปุ๊บอ่ะภารกิจนี้เสร็จ ไปภารกิจที่สามโกดังผมก็คุยกับพี่แชมป์ว่าพี่ผมงั้นผมภารกิจผมอ่ะมันไม่ค่อยมีอะไร
ครับ
ผมจะเข้าไปข้างในด้วยแล้วกัน ผมก็ตัดสินใจเข้าไปเลย พี่แชมป์ก็ก่อนเข้าพี่แชมป์ก็ให้อ่าพระพระท้าวเวสสุวรรณมา องค์หนึ่ง ผมก็เอาใส่ไว้ในกระเป๋า เหมือนเดิมแล้วก็เอาไว้ข้างหลังก็คือกันหลังไม่ให้ใครมายุ่งกับหลังเราแต่ข้างหน้าถ้าเห็นน่ะเรายังพอเรายังพอตั้งตัวได้แต่ถ้าข้างหลังเราไม่เห็นเลย
อืม อืม
ใช่เสร็จปุ๊บ เราก็เข้าไปที่โกดังช่วงช่วงที่พี่แชมป์เนี่ยวางเครื่องเส้นกับของเล่น อยู่ดีๆอ่ะมันมีเสียงเลิกมาพี่ เสียงแบบเออ
เออ
เออเหมือนเหมือนคนเนี่ยเหมือนเรากินน้ำเงี้ยแล้วเราก็เออออกมาอย่างเงี้ย
เออเออ อ เออ เฮ้ย
อ่าใช่ ผมก็แบบมองหน้ากันสามคน <laughs> ล็อกแรกล็อกแรกเสร็จปุ๊บผมก็แบบ ไม่ใช่เมื่อกี้มันมีกลุ่มหนึ่งมันมาเล่นก่อน แล้วมันมันเดินตอนเดินออกมามันแบบว่าเหมือนแบบว่า เหมือนเวียงเวียงใส่เรานิดนึงอ่ะ ผมว่ามันต้องแกล้งแน่เลยผมหยิบไฟฉายเดินไปข้างหลังเลย ตรงข้างหลังโกดังน้องไอ้ตรงตรงที่เป็นจุดที่มันเชื่อมต่อกับกับโรงของน้องมันจะเป็นข้างหลังโล่งๆ ส่องไฟดูพี่ไม่มีใครอยู่ เสียงมันมาจากข้างในโลงจริง
เฮ้ย
ๆเออเสียง
confirm งั้นเลยเหรอเฮ้ยพี่ขนลุกนะ
ใช่ confirm ผมเพราะว่าผมอ่ะคือคืออย่างที่ที่พี่ๆรู้กันว่าคือถ้าผมเจอผมต้องพิสูจน์ให้เจอว่าว่ามันใช่หรือมันไม่ใช่ แต่เนี้ยคือเสียงมันอยู่ข้างในพี่
เออ
เสร็จปุ๊บอ่ะแล้วก็ดำเนินดำเนินต่อดำเนินต่อ ทีเนี้ยมันก็จะมีแบบ เสียงเดินจากทางซ้ายที่เป็นโกดังที่น้องยักษ์เล่าเรื่องอ่ะ มันมีเสียงเดินแบบตึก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 ผมก็เอาไฟฉายไปส่องอีกน้องยักษ์มันก็จะเดินตามมาด้วย ไม่เจอพี่ไม่มีมันไม่มีใครจริงๆคือผมพยายามหาคำตอบแล้วมันมันไม่มีจริงๆพี่ สุดท้ายก็คือ พี่แชมป์เนี่ยกำลังจะจุดเอ่อธูปตัวเลข ใช่ไหม
อืม
ก็มันจุดไฟแช็กมันก็ไม่ติดไฟแช็กมันไม่ไม่ติดไม่ติด ก็วอไปหาพี่หมูขอยืมไฟฟู่พี่พี่หมูไฟแช็กที่มันเป็นไฟฟู่ขึ้น ก็เดินผมอ่ะพี่หมูก็บอกว่า เดี๋ยวเอ็กออกจากโกดังนะแล้วเอ็กเลี้ยวซ้าย เพื่อที่จะมาเจอพี่
อืม
ใช่ทางปกติถ้าเลี้ยวขวามันก็จะเป็นโกดังใช่ไหม
อ่า
ผมก็เดินไปแล้วผมก็เลี้ยวขวาพี่ ในขณะที่ผมกำลังอ่าใช่ผมเลี้ยวขวาแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะ
เอา
ตรงนี้ปะวะที่พี่หมูบอกให้เลี้ยวซ้าย
ใช่เหรอเออ
อ่าผมก็หันหลังทันทีพี่ทันทีนะ มันมีเงาเงาหนึ่งพี่เป็นเงาสีดำทึบ เข้าไปในโกศแบบช้าๆอย่างเงี้ย
อุ้ย
แต่เงาอื่นอ่ะคือเราส่องไฟฉายไปคือมันก็จะฟึบไปอย่างงี้ใช่ไหมแต่เงาเนี้ยมันเหมือนไม่ทันพี่มันเหมือนแบบ เข้าไปในโกศพี่
เฮ้ย
<laughs> เข้าไปในโกศ
โหย
ผมแบบ what แล้วผมก็ยืนขนลุกอยู่แป๊บหนึ่งแล้วก็แบบ แล้วก็หัวเราะออกมาแบบคิดในใจว่าแบบแม่หลบไม่ทันนะดิ คือคือน่าจะเข้าข้างหลัง แต่แต่เข้าไม่ทันเพราะว่าผมมาตัดสินใจทันทีแล้วผมก็หันเลย
เมื่อเมื่อเมื่อกี้พูดว่าอะไรหลบไม่ทันนะ
แบบหลบไม่ทันละสิ
หมายถึงใคร
ไอ้หมายถึงไอ้เงานั้นอ่ะมันหลบผมไม่ทันใช่
อ๋อ ได้ยินมาว่าแม่หลบไม่ทันนะสิ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คือผมอะผมอะผมมานึกในใจว่าแบบแหมหลบไม่ทันใช่ไหมล่ะอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ตกใจหมดเลยเออ โอ้โห
แล้วผมก็ยืนยืนยืนยิ้มอยู่แป๊บนึงแล้วผมก็เดินไปหาพี่หมูพี่แล้วผมก็บอกพี่หมูว่าแบบเออผมผมน่าจะเห็นแล้วล่ะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบดูขนลุกดิมันขนลุกทั้งแขนเลยพี่อ่าแล้วผมก็รับไฟไฟฟู่มา เสร็จเขาก็จุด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 ปุ๊บเสร็จอ่ะก็ไม่มีอะไรทีนี้ก็ถึงเวลาที่พี่พี่แพท เขาจะให้ ผมอะไปนั่งข้างในสุด
ครับ
ตรงข้างในสุด ก็คือผมก็ไปนั่งแล้วก็พยายามพยายามสื่อสื่อกับวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เขาอยู่ตรงนั้นอะไรเงี้ย
อืม
สุดท้ายมันมันสื่อไม่ได้แต่ว่าสิ่งที่ผมได้สัมผัสก็คือมันเป็นเสียงพี่ มันเป็นเสียงแบบ แก๊กแก๊กแล้วก็ขูด แก๊กแก๊กขูดสองสามครั้งประมาณนั้น อยู่ทางขวามือมันอยู่ในโรงพี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ใน ใช่อยู่ในโรงใช่ในโรงที่ปิดอยู่
ในโรง
ประตูประตูประตูบ้านอะ ที่มันจะปิดอยู่อ่ะมันผมได้ยินเสียงแบบแก๊กแก๊กเหมือนเหยียบเหยียบอะไรสักอย่างอะแล้วก็ขูด ไอเสียงแก๊กแก๊กเนี่ยผมเดาว่าเป็นเสียงแมลง แต่ไอเสียงขูดเนี่ยผมไม่รู้ว่าผมจะเดาไปทางไหนคือแบบ มันจะเป็นเสียงอะไรที่มันจะมาขูดแล้วมันมันเหมือนกันสองครั้งเลย
ครับ
ใช่ จนกระทั่ง ก็ผมก็พยายามใช้แล้วก็มีใช้ Spirit Box พูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มีแต่เสียงผู้ชายก็คือน่าจะมาจากทางทางลงทางด้านขวาที่เราไม่ได้ไปยุ่ง
อืม
ก็คือ น้องเสียงน้องก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยมีการตอบรับผมเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าผม อาจจะเอาของไปเยอะเกินด้วยอะไรเงี้ย ใช่พอเสร็จ พอเสร็จพี่อย่าลืมว่าไอ้กลิ่นเนี้ยมันยังอยู่พี่ แม้เราจะเดินกลับไปที่ center เก็บของถ่ายโอนของปุ๊บขึ้นรถกระบะ พี่หมูเพื่อที่จะกลับ กลิ่นมันยังอยู่พี่แต่ผมไม่ได้พูดอะไร
ยังอยู่กับเรา
มันอยู่ตลอดเวลาเลยพี่ แล้วก็ขับรถไปปุ๊บปุ๊บส่งน้องยักษ์เสร็จ น้องยักษ์ลงรถ น้องยักษ์บอกว่า เออไม่ต้องตามมานะเนี่ยตามพี่หมูไปขึ้นรถไป
อืม
แล้วมันก็ปิดประตูใส่ พี่หมูขับรถมาได้สักพักหนึ่งกลิ่นมันยังอยู่พี่ ตามที่มันพูดเลย คือกลิ่นนี้มันติดมาตลอดเวลาติดมาตลอดเวลาจนกระทั่งพวกเราถึงบ้านพี่แชมป์ก็คือเป็นจุดรวมพล เสร็จปุ๊บแล้วก็ พี่แชมป์เขาก็ให้คาถามามาแบบเป็นคาถาแบบปิดอะไม่ให้ไม่ให้เขาตามกลับอะไรเงี้ยผมก็ไปยืนท่องหน้ารถ ท่อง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 เสร็จปุ๊บเพียงหาย กลิ่นหายไปเลยหายไปแล้ว จนกลับบ้านใช้ชีวิตปกติไม่มีอะไรเลย ใช่ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นพี่
หมายถึงหมายถึงส่งเขากลับที่เดิมหรือว่าปล่อยเขาอยู่ตรงนั้น
ผมไม่แน่ใจว่าคาถาพี่แชมป์มันทำงานยังไงแต่ผมอ่ะ
เดี๋ยวต้องถามพี่
จะไม่ผมไม่ให้ผมไม่ให้ขึ้นรถแน่นอน
ครับ
รถของผมเนี่ยผมไม่ให้เขาขึ้นแน่นอนผมก็เลยพี่แชมป์บอกว่าเนี่ยไปท่องก่อนเข้าบ้านผมบอกท่องก่อนก่อนขับรถกลับได้ไหมแกบอกได้อ่ะผมก็ท่องตรงนั้นแหละ
อืม
เออสุดท้ายกลิ่นก็หายไปพี่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่ เรื่องราวก็ประมาณนี้พี่
โอ้โห
เป็นประสบการณ์ที่สนุกนะผมว่าผมผมรู้สึกสนุกสนุกกับมันคือแบบ
สนุกเหรอ? ชอบแบบนี้เหรอ?
ใช่มันมัน คือคือรอบที่สองก็ไปด้วยกันแล้วก็แบบผมก็เจอแบบว่า โอ้เจอเจอรอบนี้เจอแรงกว่ารอบแรกเพราะว่าผมถอดเกราะไปเลย
อืม
ยันยันเอาไว้ยันเอาไว้ที่บ้าน เหรียญครุฑเหรียญครุฑเอาไว้ที่
โอ้โฮ
center ผมตัวเปล่า มือถือไม่เอาไม่มีอะไรทั้งสิ้น <laughs> โดนพี่ โดนจริง
เท่าที่พี่กรณ์ฟังเนี่ยนะครับ จับได้ว่า เอ็กซ์ เนี่ยคือ แน่ว่า ก็คือมีความกล้า ถ้าว่าไม่กลัวคือเป็นนักพิสูจน์อะ
ๆถามว่ากลัวไหมก็ก็นิดๆแหละ
คือจริงคือบอกจริงไม่จริงคือบอกไม่จริง แต่นี่คือสัมผัสได้เลย
ก็คือใช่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 มันมันอยู่ดีๆมันก็แบบเออเหมือนมันสัมผัสได้จริง
เมื่อฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของ Voice of Ghost ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ